ประเด็นของอาจารย์วิษณุเมื่อวานที่ก็ออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณพิธาขาดคุณสมบัติอาจจะต้องเลือกตั้งซ่อมใหม่ทั้งประเทศเลยเหมือนกันนะเรื่องของการไปเซ็นรับรองผู้สมัครสสในมุมของคุณสุทินมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็ฟังอาจารย์วิษณุพูดท่านก็เป็นการวิเคราะห์ทางออก วิเคราะห์ความน่าจะเป็นหลายๆสูตร หลายๆเคสหลายๆทาง ก็น่าวิตกอยู่เหมือนกัน <laughs> ผมฟังดูแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็
อืม
ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
อืม
แล้วถามว่าเกิดขึ้นได้ไหม มันก็ไม่มีใครจะไปเดาใจศาลได้ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ครับ
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเป็นไปได้เราก็ขอแต่ว่าถ้ามันจำเป็นแล้วมันเป็นจริงๆทุกคนก็ต้องพร้อมที่จะหาทางออก
อืม
หลายๆทางทางอาจารย์วิษณุพูดมาก็เป็นทางออก
ครับแต่ว่าบรรยากาศทางการเมืองณวันนี้กับเหตุการณ์ในอดีตณตอนนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวมันมีโอกาสที่จะออกแบบนั้นเหรอครับในมุมมองของคุณสุทิน
คาดหมายยากครับผมคาดหมายยาก
ครับ
จริงๆผมจะพูดให้ฟังเลยว่าโดยส่วนตัวผมนะ
อืม
คิดก่อนตัวของตัวเองโดยไม่ได้คุยกับพรรคเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากบอกพี่น้องทุกคนซึ่งฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย วันนี้การจัดตั้งรัฐบาลจากฝ่ายประชาธิปไตยตามการเลือกตั้งผลเลือกตั้งนี่ ผมไม่อยากให้กังวลเรื่องพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
อืม
ไม่ต้องมากังวลที่พรรคเพื่อไทย คนไปกังวลโดยใช่เหตุเช่นเพื่อไทยจะไม่จริงใจเพื่อไทยจะแอบตั้งไปดีรับผมว่า อย่าไปเสียเวลาคิดเรื่องเพื่อไทย ให้ไปคิดเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกับคิดเรื่องสวมากกว่า
อืม
ให้ไปกังวล
ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นมากกว่า
อืม
อืม
อย่ามากังวลที่เพื่อไทย เพื่อไทยนี่เต็มร้อยอยู่แล้ว
ครับ
นะเราสนับสนุน
ฮะ
แนวทางนี้กับก้าวไกลไปอยู่แล้ว
ครับ
การเดินหน้าไปพูดคุยกับสวอันนี้จะเป็นทางฝั่งของก้าวไกลอย่างเดียวหรือเปล่าคะเพื่อไทยเข้าไปเป็นทีมเจรจาด้วยไหมคะ
หลักๆก็เป็นก้าวไกลแหละครับเพราะว่าเป็นแกนนำแต่ว่าพวกเราก็ช่วยกันอยู่
ค่ะ
นะก็8 พรรควันนี้ก็ทราบว่าช่วยกันทุกคนอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้312เสียงใช่ไหมคะยังขาดอีกประมาณ
ครับ
ครับ
60กว่าใช่ไหมคะ60กว่าเนี่ยคนก็มองว่าไม่ใช่แค่เสียงสวที่จะมาเติมอย่างเดียวนะสสด้วยเหมือนกันมีการไปพูดคุยกับพรรคอื่นๆเพิ่มเติมบ้างไหมคะในส่วนของเพื่อไทยอะค่ะ
อันนี้ในซีกประชาธิปไตยกันก็คุยกันอยู่
ครับ
ว่าใครพอคุยกันได้อีก
ค่ะ
แนวทางใกล้เคียงกันพอไปกันได้ ก็ชักชวนกัน
ค่ะ
นะครับก็เว้นเสียแต่ว่า
พอเปิดได้ไหม
ตรงข้ามไปเลยจริงๆเนี่ย เราก็ยังไม่มีการคุยฮะ
ครับ
อ๋อ
ฮะ